เฮ้ย เฮ้ย มันโอ้ มันปรี้กัน
Holy shit, is that a dead body?
มันปรี้กันในเต็นท์ No โอ้โหเอากันแรงมาก โอ้เอาจนตาย โอ้เสร็จนี่คือแบบเสร็จแล้วแตกแล้วเรียบร้อย อีกยกไหมอีกยกไหม ถอดเสื้อผ้าละถอดโอ้ โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วโอ้ โอ้สุดยอดจะโอ้ได้ โอ้ เรียบร้อยเสร็จ แล้วอีกยกเสร็จแล้วเรียบร้อย
คนเนี้ยสวยเหรอ
ใช่ใช่คนที่เติมอ่ะสวยมาก
ๆพี่ไปเติมแจ็ค
ผมอยู่กับคนเนี้ยคนไทยเนี่ย
ไม่รู้กูแค่บอกว่าคนเติมน้ำมันอ่ะสวยมากแค่นั้นแหละเข้าใจ
เธอเล่น
เธอเล่นกีฬาเหรอเธอชื่ออะไรนะ
พี่ผมมีกุญแจพี่ไปเลย
ลืมชื่อตัวเอง
รถตรงไหน
อะไรนะ
ลืมชื่อตัวเองอ่ะ
งั้นพี่
ต้องให้เตือนความจำไหม
เธอชื่อนุชเรารู้นุช
ทุบสมองหน่อยก็ดี
เอา
ไอของแข็งทุบใช่ไหม
จำได้ยัง
ยังจำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
สมองไม่ค่อยดีเลย
พี่ไม่มี
มีแกรีบไปขับรถดิควายเอ้ย
เออที่เราก็ก่อนดีวะ ออกมาธรรมชาติตอนเนี้ย แจ็คมันไม่อยู่แจ็คมึงแคร์กูหน่อยนะ
เออ
พี่ไปพี่เนียนว่ามั้งพี่เป็นสไปเดอร์แมนมั้งพี่
พี่เอายามาดิพี่ มียาบ้างศพใครเนี่ย
เอายาใช่ป่ะ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับที่นั่งยังว่างครับผมตามที่
รถขึ้นรถ
It worked. It actually worked.
พี่ไปต้องแคร์มึงอ่ะเพราะว่ากูนั่งหลัง
ป้าพี่ไม่มีอะไรเลย
ไปละ
Let's go
Let's go ฆ่ามันฆ่ามัน
บิงอย่างแม่นเลยอ่ะ
อย่างแม่นน่ะ
ชิวๆอ่ะตอนเนี้ย
ขับรถเล่นไหมเจขับรถเล่นไหม
แต่ละนะคะเป็นเรื่องของเรา
กดบีบแต่แล้วขับรถเล่นน่ะถอยหลัง
เต้
ครับพี่
เล่นอะไรวะ
ทำไมอ่ะทำไมน้องพี่ต้อง
เล่นอะไร
ไม่เอาแบบไอ้แจ็คนะเรือขึ้นไปกอยในไททานิกอย่างนั้นน่ะไม่เอานะ
โอ้ยพี่บีบแต่ตอนนั้นว่าลืมอ่ะแจ็ค
ตัว F ไง
ลักขโมยต้องไปศาล
ข้างหลังว่ะแจ็ค
นุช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 
ว่าไงว่าไง
เข้าเกียร์
เข้าเกียร์ให้หน่อยดิ
โอ้ย
เข้าเกียร์
เข้าเกียร์ให้หน่อยดิ
ไอ้เจ๊ไอ้ปักหำน้อย ฆ่ามันดิ
รถติดรถ ติดรถติด รถติดรถติด
มึงไอ้เจ๊เอ้ยขับมาในซอกอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยออกรถไม่ได้ด้วย
เฮ้ย
พี่ไปออกไปดิพี่ไป
อย่าเพิ่งฆ่าเรามันออกรถไม่ได้มันออกรถไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วผมออกประตูไม่ได้อะมันติดอะ เหี้ยแล้วจาวิทโดนขังว่ะ
หายแล้ว
พี่ไปไม่ได้ทำทวิตครับ
I'm out of here.
ถอยออกมาพี่มันถอยได้
เจมึงรอเลยกูออกไม่ได้ว่ะ
ออกได้พี่ ตึบ
Damn it! Just die!
พี่ไปออกได้ดิกูขับเองมานี่
ขับมาโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลตัวเองเราขอลองขับรถหน่อยดิรถมันติดอ่ะได้ไหม ถอยก่อนได้ไหมเล่าเอ๊ะ
Come on, chicken shit!
เช็คกิ้งชิ
Come on, you pussy!
เชมอนอยู่พุทธดิ มานี่เดี๋ยวผมขับเอง เรื่องแค่นี้พี่ทำให้ไม่มีปัญหาพี่ไป ผมขับดีขนาดไหน
เดี๋ยวผมฟันหน้ากากหลบมีค่าเลยเนี่ย พ่อเจ๊ เจ๊ นุดนุดนุด โอ้อะไรเฮียเจีออกไปแล้วด้วย ไปเฮียเจีออกไปแล้วว่ะ เฮีย อย่างงานเฮียมากอ่ะ
รู้เลยมาแล้ว
Please, no!
ประตูไม่ล็อกจบ
มันไม่รู้หรอก
ตูล็อกไม่ใช่เหรอเจ
เอาเปล่า เอาเปล่า แม่งเซ็ตแถบว่ะ
เจออกไม่ได้อ่ะ บ้านนี้โคตรแย่ โห กาวตายอ่ะ เปล่าหรอกที่พี่ไม่อยากยิงเจเพราะเจตายยังไม่เสียดายเท่าเสียกระสุน ขนาดนั้นเลยนะบ้าเจมีค่ามากกว่าสองนัดเลยมีค่าเท่ากับสองนัด วางออกไม่ได้นะ เอาวะ สวย ทำไมสตันนานจังวะตัวเนี้ย
เรียบร้อย
ตายเลยเหรอ
โอ้นิ้วเร็วว่ะ นิ้วกูเร็วนิ้วกูเร็ว
ขอบคุณ
ทำไมไม่โดนอ่ะเฮ้ย
สตาร์ทอยู่นะ พี่เชียร์แดดทีเดียวขอบคุณมากมากครับผม
คนโสดต้องตัดผมกลางหัวนะจะได้มีผมอยู่ข้างๆเอางั้นเลยนะ พี่ไปเล่นโดต้าสองหรือเปล่าครับที่ไม่ได้เล่นนะคะ
ยากูเยอะกูกระโดดเข้าได้เลยน่ะไม่ต้องลังเลเลย ยา3 อันน่ะ
อวยอะไรใกล้เสียคำตอบคือปากเพราะใกล้คาง
พี่ปุ๊กสวัสดีครับ
พี่ไม่เข้าใจมุกว่ะ
ว้าว
2ว่ะ
ไม่มีคนฟาร์มมันอ่ะ
ถ้าได้ฟัดเราจะฟัดให้เพีย โหดจังเลยนะคะ
ไม่มีคนฟาร์มอ่ะ ปิดเลย เฮ้ยไม่ปิดอ่ะ
Fuck you!
ปิดปิดปิด
ล็อกด้วยล็อกด้วยล็อกด้วย
ล็อกด้วยล็อกด้วยล็อกอัดหน้ามัน
แปลอันใหม่ข้างใน
ไหนวะ
ถ้าพิมพ์แชทไม่ถนัดพิมพ์เบอร์10หลักเธอมาก็ได้เอาเรื่องนะ
ในนั้นแหละ
เกมนี้กี่บาท
สมาธิก่อน
729 บาท
กุญแจ
เดี๋ยวพี่ขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ตามสบายเลยพี่
มันวิ่งไปไหนวะแจ็ค
พี่ไป
หาเพื่อนอ่ะ
โอ๊ยปวดฉี่
Hey my friend
มาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
พี่กุ๊กไม่ได้เข้า Discord เลยเหรอ daddy รายงานแล้วเนี่ย ไม่ได้ฟังเสียงพี่กุ๊กนานแล้วใช่ไหม
เพื่อนอีก3คนทำอะไรอยู่วะพี่ไปก็มา พี่ไปเป็นทอมมี่ไม่ใช่เหรอแจ็ค
สวัสดีครับฮะ
พี่ไปเป็นทอมมี่เนี่ย
จริงเหรอวะ
เออ
เออว่า ไปพี่จะไปเข้าน้ำไม่ได้พี่
เอาปะล่ะ
ทำไม
เอาไหม
เพิ่งเกิดวะ
เอาไหม
ต้นน้ำเป็นไรครับ
เอาเปล่า
เป็นไรกันอกหักมาเหรอ ใครทิ้งหนุ่มไหนทิ้งบอกมา
เฮ้ย
อกนุ่มๆของพี่
นาย ไปรวมกับเพื่อนดีกว่าตอนนี้ เพื่อนอยู่ข้างล่างกันหมดเลย
พี่ไป AFK ใช่
เพื่อนอยู่ข้างล่างหมดเลยโว้ย
ไป
น่าจะรอตำรวจ
เดี๋ยวไป
โอ้ สะดุดซะด้วยมาได้มาได้ เหี้ยติดเสาเฮ้ยเดินไวมาก
ตัวนี้เดินเร็วได้
เพื่อนอยู่ตรงนู้นครับ
อกนุ่มๆอกไก่ อกเท่เลย
สอดส่องอะ เฮ้ยใครออกไปวะ เข้าหลังใหญ่ดีกว่านะ รู้สึกว่าโอเคกว่าหลังใหญ่ มีเพื่อนอยู่ด้วย Hey my friend what's up
ไปส่องแฟนเก่ามา <laughs> เพิ่งเลิกกันเหรอ เลิกกันนานไม่เสียใจโอ้
โอ้
ประแจอยู่บนโต๊ะอาหารยาวนะ
ชิบหายแล้ว เย้ย มัน berserk มัน red mode แล้วอะ
2 ปีแล้วโอ้โห เป็นที่นี้ไม่สะเทือนเลยแล้วเนี่ย
กุญแจจะอยู่ในเกมนั้นก็ได้เพื่อน โอ้โห
โอ้โหมันไม่มีอาวุธตันเลยอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเจซ้ายซ้ายซ้ายเมื่อกี้ เออ มาแล้วมึง
Fuck you!
วู้
ใช่ไงพี่ไปพี่ไปกี้มาเหรอ
ช็อตเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทำได้ไงนะ เป็นการกะคาดคะเนล่วงหน้านะ
AFK อ่ะพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอเจจุกโคตรนานอ่ะพี่ไม่ช่วยเจเลยว่ะ
พี่ขอโทษก็พี่ไปฉี่ไงพี่บอกแล้วทุกคนรอพี่ไปอยู่
คือพี่ไม่ดูอ่ะว่าพี่เป็นทอมมี่อ่ะพี่
พี่ไม่เห็นก็ตอนแรกพี่เห็นแล้วว่าเอ้ยพี่รอตั้งนานในทอมมี่ยังไม่มา
คำสปีดอะ ฮาวายยูแมน
เออพี่ก็เลยไปฉี่พี่ไม่รู้
แปลว่าอะไรเพื่อน
เจพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ผมจุกอยู่
อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
Fuck you!
แตก
เรียบร้อยอาวุธแตกเลยว่ะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ลงไปบ้านสามหลังเหมือนเดิมมะหาอาวุธ
เออเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง stamina จะหมด
ไม่ใช่ KFC แล้วนะ AFK
วู้
โอ้ขอโทษขอโทษกูนี่รีบวิ่งลงมาเลยอะ
สะใจว่ะ
กระเพื่อมไหมพี่กระเพื่อมไหม
เพื่อมเลยอะ
คือไข่หรือว่านมพี่
นม
โอเคนม กูเห็นมีประแจอะไรปะวะ นั่นน่ะเจ๊ปลายโต๊ะอ่ะปลายโต๊ะอ่ะ
I see I see
เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ยูมินสวัสดีครับ
ตรงสามหลังเลยใช่ปะ
พี่ผมรอตำรวจอยู่เนี่ย1 นาที
เออเออ
ปรุงกับ
อะไรอ่ะยืนนิ่งๆก่อน
ก็ใช้ได้นะครับผม
ชาร์จ stamina ครับ
เฮ้ยไอดิวแม่งเล่น PUBG ทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยทอมมี่
นี่ในนี้
พี่ระวังนะ
ในนี้มีอาวุธปะ
ผมไม่ค่อยไม่เห็นนะพี่ มีประแจเดียวที่ผมเหลือไหมผมเนี่ย
มี machete ว่ะมันไม่ stun อะ
พี่ไปน่าจะวิ่งมาตายว่ะผมว่านะ ประตูหลังมาแล้ว
เห็นละ สวย nice shoot
ไปหาบ้านอื่นเถอะบ้านนี้ไม่ได้
55 วิ บ้านนู้นหลังเล็กเอาปะล่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปหาอาวุธก่อนก็ได้
มันเลนหมดนะบอกก่อน
เสี่ยงเลยไหมเสี่ยงเลยไหม
เออ
วิ่งไปทางออกเลยอะถ้าไม่ใช่ก็ซวยอะ
แม่งเอ้ย
อยู่ตรงกลางไว้ก่อน เอาอยู่เอาอยู่
มีแค่หม้อ
หม้อก็ได้พี่มันอย่างน้อยมันก็อุ้มเราแล้วก็อันนี้ได้
คนเล
Berserk Berserk
ป่ามีดป่ามีดเลยเหรอ นี่ไงนี่เฮ้ยทำงี้ได้เหรอ
ได้
เจมันตีเร็วเนี่ย
กูอึดนะเว้ย
แล้ว
ตัวนี้ไว้17 ทีอ่ะ อ่ะ
โหมันเป๋เร็วยังอ่ะ
ระวัง
เฮ้ยหายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเจ๊
ไป
ไปดิพี่
ผมมีมีด ไปเก็บของไปไป
ข้างล่างข้างล่างลงไปเจ๊ข้างล่าง
โอเคโอเค จริงวิ่งยาวแล้วก็จะถึงอยู่นะ
ท้ายต้องพิมพ์ว่าดีค่ะหรือดีครับ
วิ่งยาวได้เลยป่าวะ วิ่งได้เลย
เจ เจได้ปะ
ได้เอาเลย เหลือพี่
ตายว่ะเฮ้ย
แต่
Nice.
กูรอดแต่ต้นเกมเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเค ได้เห็นป้าต้องพิมพ์ว่าดีค่ะหรือดีครับนี่แหละพี่จำไม่ได้เออนั่นแหละมันขึ้น